ครับมาพูดกันต่อนะครับตอนนี้ผมรันไป3ถังแล้วก็ประมาณ4 3 12ประมาณ ลิตร4 3 12ประมาณลิตรหนึ่งลิตรกว่าๆแล้วผมรันนี่เป็นถังที่4นะครับถังที่4เนี่ย พอถังไป3ถังทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับจะเสียงเอียดจะเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับ นะครับทีนี้พอถังที่4เนี่ยผมแนะนำให้การคือการแกว่ง การแกว่งให้อุณหภูมิ ให้เครื่องจี๊ดบ้าง หนาบ้างลีนบ้างหนาบ้างลีนบ้างหนาบ้างนะครับ มาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มันจะเปิดก่อน2รอบ1 2นะครับ2รอบก่อนนะครับแล้วก็จะสตาร์ทแล้วก็จะลีนออกไปที่3รอบครึ่งเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้แต่ถังที่4เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า จะมีการแกว่งขึ้นมาช่วยแกว่งยังไงนะครับก็คือ ผ่านไปสัก30วิพอเรารันเย็น30วิแล้วก็มาลีนเข็มให้เครื่องจี๊ดที่สุด จี๊ดประมาณ10วิแล้วก็คลายออกไปอยู่ในตำแหน่ง3รอบครึ่งเหมือนเดิม ผ่านอีกสัก30วินาทีหนึ่งก็มาลีนใหม่ มาลีนจนมาลีนให้มันปี๊ดที่สุด10วิ แล้วก็คลายออกไปอยู่ตำแหน่ง3รอบครึ่งเหมือนเดิมจะทำวนอย่างนี้จน ไปอีกถังหรือ2ถังนะครับมาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ <coughs> เริ่มสตาร์ทนะครับตอนนี้เปิดน้ำมันอยู่2รอบนะแล้วก็จะคลายออกเหมือนเดิมนะครับดูครับ อุ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ เอาตัวนี้จะพังจนได้นะครับเอาใหม่นะครับ เอาใหม่ครับผมจับไว้เลยแล้วกันนะครับ ล็อกไม่ค่อยดี นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บก็เร่งเหมือนเดิมเร่งแล้วก็คลายเข็มออกให้มันไปที่3รอบครึ่งนะครับดูนะครับ3รอบ3รอบครึ่งครับ ครับ รันอย่างนี้ไว้คันเร่งเปิดสุดนะคันเร่งเปิดสุดเลยนะครับ นะครับ น้ำมันหนานะครับน้ำมันหนามากนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะลีนเข้านะครับดูนะครับ คันเร่งไม่ต้องแตะเลยนะครับคันเร่งจะเปิดร้อยตลอดจะเปิดคาบูร้อยจิ๊ดนะครับแต่เราจะมาลีนที่เข็มดูนะครับ เริ่มครับ3 รอบนะครับ3 รอบเครื่องจะจี๊ดขึ้นนะ3 รอบ 2 รอบครึ่ง2 รอบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็คลาย นะครับ ลีนเข้าจนรอบจี๊ด10 วินะครับแล้วก็คลายออกนะครับทำวนอย่างนี้นะครับดูนะครับ นะครับ พอผ่านไปสัก30 วิ40 วินาทีหนึ่งก็ได้นะครับ มาลีนใหม่นะครับดูนะครับก็ลีนเหมือนเดิมนะครับมือขวา ลีน3 รอบ 2 รอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ลีนออกนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ ทำแบบนี้วนไปอีกถัง2 ถังก็คือจบแล้ว นะครับ ประมาณนี้นะครับดูกันยาวๆเลยนะครับดูกันยาวๆเลย ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับลีนเข้าเหมือนเดิมไป 3 รอบ 2 รอบ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับทำวนไปเรื่อยจนน้ำมันจะหมดนะครับ ทำวน เขาเรียกว่าการวนแกว่งอุณหภูมินะครับให้เครื่องมันร้อนบ้างเย็นบ้างร้อนบ้างเย็นบ้างเหมือนกับเราไปบินจริงแค่นั้นเองนะครับ นะครับมาลินเข้าใหม่เริ่มครับมาลินเข้าเลยนะครับ ทำวนไปอย่างนี้นะครับทำวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวจะยาวนะครับโอเค เหมือนเดิมครับลีนเหมือนเดิม นะครับ ก็จะ ทำวนประมาณนี้อีก2ถังนะครับก็คือจบแล้วนะครับก็คือการรันเย็น โดยสมบูรณ์แล้วนะครับที่เหลือก็ไปรันบนฟ้าเอาผมดับเลยนะครับ วิธีการก็คือมันจะวนอย่างนี้นะครับเพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยมันแกว่งร้อนบ้างเย็นบ้างร้อนบ้างเย็นบ้างเพื่อให้โลหะมันขยายตัว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ไม่มีหลักอะไร ตายตัว นะครับ บางทีมันก็อย่างที่บอกครับว่าบางทีพี่ทำอย่างนั้นทำได้เหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าลองเอาไป adapt ใช้กับตัวเองดูทำยังไงให้มันประหยัดลงในการรันก็ได้จริงๆผมรันอยู่ประมาณ 4-5 ถัง ก็เพียงพอนะสำหรับผมนะอีกที่เหลือก็ไปบินบนฟ้าเอานะครับ อาจจะล่นคือล่นตอนที่เราเร่งร้อยเนี่ยสัก2ถังก็ได้ล่นเอาแล้วก็ ตอนเล่นร้อยตอนที่ยังไม่แกว่งอุณหภูมินะเร่งร้อยสัก2ถังนะครับแล้วก็มา รันแกว่ง รันถังที่3ถึงที่4อะไรก็เพียงพอละก็ได้มันลดลงก็ได้แล้วที่เหลือก็เราก็ไปรันบนฟ้าเอานะครับรันบนฟ้าก็คือการรันแบบ เราก็บินเดินทางเล่นๆนะครับไม่ได้ไปอัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นบินปกติไป นะครับประมาณนี้นะครับก็เริ่มเข้าที่เห็นไหมครับเนี่ยนะเสียงจะเริ่มหวานขึ้น ครับจะไม่มีแอดเลยเสียงจะไม่มีเอสเอสเอสเลยเห็นไหมครับจะหวานขึ้น นะครับ มานี้ครับถือว่าจบนะครับการรันก็อยู่ๆประมาณนี้แค่นั้นเองไม่มีอะไร นะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับเพียงแค่เรากล้า ก้าวข้ามมันไปให้ได้แค่นั้นเองนะครับบางทีโอ๊ยกลัวมากไม่ต้องไปกลัวมัน นะครับแต่บางทีมันต้อง ดูเราต้อง อย่างว่ามันอยู่ด้วยความชำนาญด้วยนะครับบางอย่างมันก็พูดไม่ได้ตามทฤษฎี นะครับโอเคครับเอาตามนั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวไปโอเคครับ